สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่วงเวลาดีๆ เช่นนี้ทุกวันอังคาร ทุกสัปดาห์นะคะ แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กับน้องมาริกานะคะมนทบใหญ่หรือน้องยุ้ยนั่นเองนะคะ จากกลุ่มงานกลุ่มงานอะไรคะ
กลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะกลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะมีสาระความรู้ที่จะมาคุยกันในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ หัวข้อด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเรื่องอะไรคะที่น้องยุ้ยเอามาฝาก
เรื่องวันนี้นะคะที่กลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมจะมาฝากนะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ในช่วงนี้นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
อ่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ปกติเราจะได้ยินแต่ในกรุงเทพหรือว่าทางด้านภาคเหนือนะคะ แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ว่ามีแค่กรุงเทพแล้วก็ภาคเหนือใช่ไหมคะน้องยุ้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
จริง ๆ แล้วในอยุธยาเราก็มีเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่อยู่ที่ว่าระดับความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับอยุธยาเราสามารถเช็คได้ไหมคะน้องยุ้ยว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้มีค่าประมาณเท่าไหร่
สามารถเช็คได้นะคะ ตอนนี้ก็คือในเรื่องของค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของอยุธยาของเรานะคะ จะมีสถานีวัดนะคะ อยู่ที่โรงเรียนอยุธยาวิทยาลัยของเรานะคะ หรือว่าบริเวณตำบลประตูชัยของเรานั่นเองนะคะ ก็คือจะเป็นสถานีวัดในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
อืมแล้วแล้วถ้าเกิดประชาชนทั่วไปอยากรู้ว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้มีประมาณเท่าไหร่ เราสามารถดูจากอะไรคะ
เราสามารถโหลดแอปได้นะคะ โดยที่เราจะสามารถโหลดแอปได้นะคะ ก็คือจะเป็นแอป แอร์ โฟร์ ไทยนะคะ ถ้าเป็นในเครื่องขือง
อ ม
เครื่อง Android นะคะ ก็คือเราให้โหลดที่ Play Store นะคะแต่ถ้าเป็นในระบบ
ค่ะ
iOS นะคะ ก็คือให้โหลดที่
ค่ะ
App Store ค่ะ
ค่ะ โชว์ โชว์ได้ไหม โชว์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูหน่อยค่ะว่าว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเออ
ได้ค่ะ ก็คือจะเป็น แอปสีฟ้านี้นะคะ ก็คือจะเป็นแอปตัวนี้นะคะ แอร์ โฟร์ ไทยนะคะ
อ๋อ
ถ้าเรากดเข้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
พอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็คือจะมีให้ค่าขึ้นของสถานการณ์คุณภาพรวมกับค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ
อ๋อ
ก็คือใช่ค่ะเราพอเรากดเข้าไปในสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ก็คือจะบอกเลยนะคะว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ของเราวันนี้นะคะ มีค่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีผลกระทบอย่างไรบ้างกับสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็เราจะต้องมีการป้องกันอย่างไรบ้างค่ะ
แสดงว่าสามารถเลือกได้ เลือกจังหวัด เลือกสถานที่ได้
ใช่ค่ะเลือกได้ค่ะ
อย่างสมมุติเราอยู่อยุธยา แต่เราอยากรู้ว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กรุงเทพ เราเราสามารถเลือกในแอปพลิเคชันนั้นได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ เลือกได้ค่ะ ก็คือเลือกที่กรุงเทพได้เลยค่ะ
อ๋อ
เขาก็จะบอกว่าสถานีของ ตรงนั้นน่ะมีค่าเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ แสดงว่าในแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai นี้นะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ทั้งระบบ
ใช่
Android แล้วก็ระบบ iOS นั่นเองนะคะ
iOS
ก็คือว่าเราอยู่อยุธยาแต่เราอยากจะรู้ค่าฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่จังหวัดอื่นเราก็สามารถเลือกดูได้นะคะ
ได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเราอยากจะดูในอยุธยาเองเราก็ดูได้นะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้น เมื่อเราทราบค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้ว มีระดับสีต่างๆ ใช่ไหมคะ ในนั้นจะในแอปพลิเคชันจะโชว์มีสีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจะมีในสีฟ้านะคะ สีเขียว
ค่ะ
สีเหลืองค่ะ สีส้มและสีแดงนะคะ
ค่ะ
ก็คือในช่วงของแต่ละค่านะคะ ก็คือจะเป็นที่แตกต่างกันไปนะคะ
อืม
ก็คือในช่วงถ้าสมมุติว่าวันนี้นะคะ มีค่าฝุ่น พี เอ็ม นะคะ อยู่ในช่วงที่ ศูนย์ถึงยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือจะเป็นช่วงสีฟ้าค่ะ
อ่า แสดงว่าพอพอสถานะในโทรศัพท์เราบอกว่าอ่าเป็นช่วงสีฟ้าก็จะบอกทันทีเลยว่าควรจะปรับอ่าควรจะปฏิบัติตัวยังไง
คุณ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ควรจะป้องกันยังไง
ใช่ค่ะ
สภาพอากาศดีมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะอืมแสดงว่ามีหลาย
ใช่ค่ะ
ๆ ระดับค่าสีด้วยกัน
ใช่ค่ะ
อ่า ทีนี้เรามาย้อนถึง พี เอ็ม สองจุดห้า เรามาให้ความหมาย พี เอ็ม สองจุดห้า ก่อนเผื่อคุณผู้ชมเพิ่งเข้ามาฟังนะคะ ยังไม่ทราบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไรทำไมมันฮอตฮิตนะทำไมมันชอบมาในช่วงที่เอ่อช่วงเนี้ยช่วงอากาศเย็นนะคะเดี๋ยวให้น้องยุ้ยเล่าให้ฟังว่า
อากาศเย็นใช่ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไรค่ะ
ก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ หรือว่าเรียกว่าฝุ่นละเอียดของเรานะคะ ก็คือจะมีอนุภาคฝุ่นละอองในอากาศที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ สองจุดห้า ไมครอนนะคะ
ค่ะ
ก็คือฝุ่นนะคะ ก็คือจะมีขนาดเล็กนะคะ ขนาดเล็กมากนะคะ ก็คือขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน
ค่ะ
ในช่วงที่ประเทศไทยนะคะ กลับมาหนาวเย็นอีกครั้งนะคะ ก็คือจะทำให้มีความชื้นในอากาศที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ก็จะส่งผลให้เกิดการสะสมนะคะ
ค่ะ
ของฝุ่นละอองในอากาศนะคะ จนอาจจะเกิดผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้ค่ะ
แสดงว่าขนาดเล็กมากเรามองด้วยตาเปล่าเห็นไหมคะ
มองได้ด้วยตาเปล่าไม่เห็นค่ะ เป็นฝุ่นที่เล็กมากค่ะ เล็กจิ๋วเลยค่ะ มองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ
อ๋อ
ฝุ่นตัวนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะ
อืมไม่มีสีไม่มีกลิ่นมองด้วยตาเปล่าก็แทบไม่เห็นแสดงว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีมีในทุกที่แต่แล้วแต่ว่ามีมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วทีนี้เอ่อเราควรปฏิบัติตนอย่างไรดีคะ
แค่ไหนใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าในเขตพื้นที่ของเรามี พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างมาก
อืม ถ้าเกิดการป้องกันของฝุ่น พี เอ็ม ของเราค่อนข้างมากนะคะ ถ้าสมมุติว่าในค่าฝุ่น พี เอ็ม ของเราวันนี้เราเข้าไปในแอป Air โฟร์ Thai แล้ว ค่าฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม ของเราอยู่ในช่วงประมาณสีส้มนะคะ ก็คือจะอยู่ในช่วงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออยากให้งดกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้งดกิจกรรมกลางแจ้ง
ค่ะ ทุกอย่าง
ใช่ค่ะแต่
ออกกำลังกายได้ไหม
ออกกำลังกาย ไม่ถ้าถ้าไม่ก็ไม่ควรออกกำลังกายนะคะเพราะว่าเรามันเราเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้ว
อ
แต่ถ้าแต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอกนะคะก็ให้ป้องกันตนเองนะคะโดยการสวมหน้ากากอนามัยนะคะ
ื ม อ๋อแสดงว่าหน้ากากอนามัยนะคะ
ใช่ค่ะ
ป้องกันโควิดได้อย่างเดียวไม่พอนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังครอบคลุมถึงการป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห full option จริงๆค่ะ หน้ากากอนามัยของเรานะคะ เป็นอาวุธที่ดีที่สุดนะคะสำหรับตอนนี้นะคะอ่า
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ อย่างเช่นโรคทางเดินหายใจหอบหืดหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็คืออยากให้ป้องกันตนเองนะคะ โดยการที่อาจจะมีการพกยาติดตัวออกไปข้างนอกด้วยนะคะ แต่ถ้ามีอาการหายใจหอบเหนื่อยนะคะ หรือว่ามีอาการผิดปกตินะคะ
ค่ะ
แน่นหน้าอกนะคะ ก็คือควรรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
อืมแสดงว่าเอ่อสำคัญที่สุดนะคะหน้ากากอนามัยที่เราจะต้องพกติดตัวตลอดเวลาแล้วก็สวมใส่ให้ถูกลักษณะนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือให้คลุมจะปากไอให้คลุมปากคลุมจมูกนะคะ ไม่ควรไว้ที่ใต้คางนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะช่วยป้องกัน
ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ได้อย่างดีทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่แสดงในแอปพลิเคชันก็จะมีหลายค่าด้วยกันมี
ใช่ค่ะ
มีสีอะไรบ้างคะทวนอีกนิดนึง
มีสีฟ้านะคะสีฟ้าจะอยู่ในช่วง
อ่า
ศูนย์ถึงยี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะอยู่ในช่วงที่คุณภาพอากาศดีมากนะคะ
ค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นในช่วงของสีเขียวค่ะ ก็คือจะอยู่ในช่วง
ค่ะ
พี เอ็ม ก็คือเท่ากับ ยี่สิบหกถึงสามสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
ค่ะ
ก็คือสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้นะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวได้ตามปกติเลยนะคะ
อืมค่ะ
ต่อมานะคะสีเหลืองนะคะ สีเหลืองของเราก็คือคุณภาพอากาศค่อนข้างที่จะปานกลางนะคะ ก็คือจะมีค่า
ค่ะ
พี เอ็ม ประมาณ สามสิบแปดถึงห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ในประชาชนทั่วไปของเรานะคะ ก็คือสามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ ถ้ามีอาการเบื้องต้นนะคะ เช่นไอหายใจลำบากนะคะ หรือว่าระคายเคืองตานะคะ ก็คือควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
อื
ใช่
มค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราเช็คสภาพอากาศในแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ของท่านแล้วนะคะดูแล้วว่าเอ่อช่วงวันนี้มีสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะคะเราก็จะได้เลือกปฏิบัติตนเองได้ถูกนะคะแล้วก็อะไรที่เราควรหลีกเลี่ยงก็จะได้เอ่อหลีกเลี่ยงได้ถูกนะคะแล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าไม่มีสมาร์ทโฟนเลยไม่มีแอปพลิเคชันจะจะทราบได้ยังไงคะว่าตอนนี้ในสภาพอากาศของเราในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นอย่างไรบ้างดูจากที่ไหนได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืมถ้าเกิดไม่มีแอปพลิเคชันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือปกติแล้วนะคะก็คือปกอากาศบ้านเราค่ะบางเช้าเราคิดว่าฝุ่นมันอาจจะเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ในไลน์ของเรานะคะมันก็ขึ้นนะคะพี่แต่ถ้าเราไม่มีสมาร์ทโฟน
อ๋อ อ่าอ่าอ่าอา
มันเขาในในโทรทัศน์อะค่ะช่วงนี้ฝุ่น พี เอ็ม อะเขาก็มีการประชาสัมพันธ์นะคะว่าค่าฝุ่น
อ๋อ
พี เอ็ม ในจังหวัดนี้จังหวัดนี้นะคะมีค่าเท่าไหร่ใช่ค่ะ
ก็ต้องติดตามข่าวสาร
ใช่ค่ะสามารถติดตามข่าวสารได้ทางโทรทัศน์นะคะว่าค่าฝุ่น
อืม
พี เอ็ม ในแต่ละวันมีค่าเท่าไหร่ค่ะ
แล้วแล้วถ้าสมมติว่าไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารเลยเราสังเกตได้ไหมอย่างสภาพอากาศแบบตื่นเช้ามาเห็นหมอกเห็นอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะแบบอึมครึมใช่ค่ะ
อาจจะเป็นไหมอาจจะเป็นไหม
ถ้าสมมุติว่าเช้ามาเรามันอึมครึมอากาศมันเหมือนมีหมอกนะคะก็คือเราให้สังเกตอาการตัวเราเองก่อนเลยนะคะว่าถ้าเกิดเราแสบคอแสบจมูกหรือว่าเราเหมือนเริ่มหายใจลำบากนั่นก็คือไม่น่าจะเป็นน่ะ
ค่ะ อ๋อ ไม่น่าใช่ไม่ใช่หมอกฤดูหนาวแล้วไม่น่าใช่แล้ว
ไม่ใช่ค่ะ <laughs> ไม่น่าจะใช่หมอกฤดูหนาวแล้วค่ะน่าจะเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าบ้านเรานะคะ
ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันไว้ก่อนแล้วทีนี้
ใช่
เราย้อนกลับมาที่ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นี้เกิดขึ้นจากอะไรคะ
ก็คืออาจจะเกิดขึ้นในหลายสาเหตุนะคะที่ทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม ได้นะคะ
ค่ะ
ก็คืออาจจะเกิดกับการที่เรามีการ เผาป่าหรือว่ามีการไฟป่าอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเกิดฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม ได้นะคะการก่อสร้างต่างๆการคมนาคมต่างๆอะค่ะก็สามารถทำให้ก่อให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม ได้ค่ะ
อืมอ่าท่อไอเสียรถยนต์อย่างนี้ก็ได้แสดงว่าการเผาไหม้ต่างๆ
ได้ค่ะใช่ค่ะ ที่ไม่สมบูรณ์ของท่อการคมนาคมก็คือจะทำให้เกิดค่าฝุ่น
อ๋อ
พี เอ็ม ได้นะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันนิดนึงนะคะอ่าช่วยกันงดงดเผาเนาะไม่ไม่ไม่สมควรเผานะคะช่วงยิ่งช่วงหน้าร้อนหน้าอะไรอย่างนี้เนาะชอบชอบเผาเผาทุ่งนานะคะเพื่อที่แบบว่าเตรียมดินเตรียมอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ต้องช่วยกันรณรงค์นิดนึงนะคะเออไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดมลภาวะทางอากาศนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า อันนี้ตัวร้ายเลยนะอันตรายมากๆเลยยิ่งเด็กเด็กใช่ไหมเด็กเด็กมีอันตรายถึงขนาดไหนคะเด็กเด็กเล็ก
ใช่ค่ะ เด็กเล็กก็คือเขามีอาการ มีอันตรายถึงขั้นที่แบบเขาหายใจติดขัดได้เลยนะคะถ้าเกิดเขาไม่มีการป้องกัน ใช่ค่ะ
อืมแล้วเด็กเล็กนะคะยิ่งบอกยังยังคุยยังบอกอะไรเราได้ไม่ได้มากนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วก็บ้านไหนที่มีผู้สูงอายุนะคะอันนี้อันนี้ก็เป็นอันตรายอันตรายถึงขนาดไหนบ้างคะผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าผู้สูงอายุนะคะถ้ามีโรคประจำตัวเลยนะคะถ้าแบบพวกโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจเลยเขาก็จะแบบมีอาการหอบแสบจมูกเลยแต่ถ้ายิ่งเป็นไปได้นะคะค่าฝุ่น พี เอ็ม สูงนะคะก็ไม่อยากให้ทั้งเด็กและทั้งผู้สูงอายุนะคะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะถ้าเลี่ยงได้หรือว่ามีการป้องกันตนเองนะคะโดยการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นนะคะหน้ากากอนามัยเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดเลย
ใช่ค่ะ
ป้องกันโควิดอย่างเดียวไม่พอยังป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยนะคะแล้วทีนี้การเลือกใช้หน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัยชนิดใดบ้างที่ป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ได้ทุกอย่างหรือไหมคะ
ก็ได้ทุกอย่างค่ะแต่ถ้าเกิดอย่างอย่างประชาชนเราปกตินะคะก็คือใช้หน้ากากแบบสามชั้นปกติของเราเลยได้เลยนะหน้ากากผ้าปกติได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นหน้ากากแต่ก็ถ้าเกิด
หน้ากากผ้า อืม
จำเป็นจริงๆนะคะอยากให้ใช้หน้ากากที่เป็นวันต่อวันใช้แล้วสามารถทิ้งได้เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็ควรที่จะใช้แล้วทิ้งแต่ถ้าเกิดมีความจำเป็นต้องใช้หน้ากากผ้าก็ต้อง
ใช่ค่ะ มีการทำความสะอาด
เอ่อทำความสะอาดนิดนึงนะคะก็ไม่ควรที่จะใส่ซ้ำกันนะคะถ้าให้ดีก็ควร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไปได้พกสองชิ้นติดตัวก็ดีเนาะเผื่อแบบว่าฝนตกหรือว่าเราไปทำอะไรที่มันเลอะเทอะเปื้อะเปื้อนเราจะได้มีเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหน้ากากถ้าเกิดหากท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ฟังนะคะใช้สวมใส่หน้ากากผ้าก็ควรที่จะทำความสะอาดเป็นประจำทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ <laughs> ทุกวันเลยค่ะ
ทำความสะอาดให้ถูกวิธีนะคะหากใช้หน้ากากอนามัยที่ทิ้งได้ก็ควรเปลี่ยนทุกวันด้วยเป็นประจำนะคะเพื่อสุขลักษณะสุขอนามัยของท่านเองนะคะเพราะฉะนั้นหน้ากากอนามัยตอนนี้นะคะในยุคนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
New Normal สำคัญมากๆเลยนะคะและทีนี้ ประชาชนทั่วไปเราสามารถร่วมมือกันช่วยป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยวิธีการใดบ้างคะ
อืมถ้าในในภาคประชาชนของเรานะคะที่เราจะแบบมีการช่วยลดฝุ่นได้นะคะคือ ลดการเผาขยะในครัวเรือนของเราเลยค่ะอย่างแรกเลยคือประชาชนถ้าเกิดช่วยกันลดการเผาขยะครัวเรือนนะคะก็คือจะช่วยลดฝุ่นได้อย่างดีเลยค่ะ
อ๋อ อืม
แล้วก็แบบพวกลดการเผาเศษวัสดุที่เหลือใช้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นในภาคเกษตรกรรมนะคะก็คืออยากให้งดการเผาทุ่งนะคะแต่ให้เปลี่ยนจากถ้าเผาทุ่งให้เปลี่ยนเป็นอัดฟางเพื่อให้เป็นเหมือนรายได้ของเกษตรกรดีกว่าค่ะ
อ๋อคือเปลี่ยนแปลงกรรมวิธีการจากตอนแรกเออเผาฟางทิ้งไปเพื่อไม่ให้รกในพื้นที่ของตนเองนะคะก็คือคือเปลี่ยนมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เปลี่ยนเป็นแปลงแปลงเอามาเป็น
อัดฟางเป็นก้อนใช่ค่ะเพื่อสร้างรายได้ใช่
อาอัดฟาง อาสามารถไปขายอ๋อไปขายได้ด้วยอืม
สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อีกด้วยนะคะ
เกิดรายได้
ใช่
ลดมลภาวะนะคะอืมแล้วมีเกษตรกรทางด้านอย่างอื่นอีกไหมคะที่ที่ที่แนะนำที่ไม่ควรที่จะเผาอะไรเงี้ยมียกตัวอย่างไหมคะ
ใช่ค่ะ อืมไม่ก็คืออย่างหลักๆเลยนะคะถ้าเกิดอย่างเกษตรกรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากเผาทุ่งเพื่อจะแบบให้สะอาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เปลี่ยนเป็นอัดฟางเอาฟางทำเป็นก้อนๆและนำไปขายดีกว่านะคะเพื่อจะได้ลดมลพิษในเรื่องของฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่าหรือว่ามาเปลี่ยนเป็นปุ๋ยก็ได้เนาะอ่าคือเปลี่ยนกับเอามาทำประโยชน์ดีกว่านะคะดีกว่าเราเผาทิ้งไปแล้วเกิดมลภาวะเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องฝากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะสำหรับ
ได้ค่ะเอาไปทำปุ๋ยก็ได้ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เป็นภัยเล็กจิ๋วที่เรามองไม่เห็นเลยแต่อันตรายถึงชีวิตเลยนะคะทีนี้ให้น้องยุ้ยเล่านิดนึงว่าอันตรายที่แบบร้ายแรงมากๆเลยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันตรายที่ร้ายแรงมากๆเลยนะคะ ก็คือ
ค่ะ
อาจก็ คืออาการหลักๆของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ คือเราจะหายใจติดขัด หายใจลำบาก แสบจมูก มันก็อาจจะถึงขั้นที่เราอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ในผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ อันนี้คืออยากให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษเลยค่ะ
อ๋อแสดงว่าในบุคคลที่ ที่เป็นเด็กเล็กแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยเราจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะถ้าเกิดหายใจติดขัดแล้วบางครั้งอาจจะช็อกหรือหมดสติไปก็ได้ใช่ไหมคะอืมเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะถ้าเกิดดูแลสภาพอากาศไม่ดีก็ควรที่จะอยู่ในบ้านก่อนเนาะงดกิจกรรมกลางแจ้ง
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
อ่าออกกำลังกายนอกบ้านไม่ได้เราก็เปลี่ยนเป็น
ออกกำลังกายในบ้านแทนนะคะ
เอ่อในบ้านออกในที่ร่มหรือในฟิตเนสนะคะเราก็ต้องเปลี่ยนกิจกรรมต่างๆให้ให้แตกต่างกันไปนะคะและที่สำคัญนะคะหน้ากากอนามัยก็ต้องสวมใส่อยู่ตลอดเวลานะคะเนื่องจากว่าป้องกันโรคต่างๆได้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าป้องกันแค่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า แค่อย่างเดียวนะคะททีนี้นะคะให้น้องยุ้ยพูดอีกนิดนึงนะคะว่า สำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณปัจจุบันนี้โดยรวมส่วนใหญ่มีค่าประมาณอยู่ในเฉดสีไหน
อืม
คุณภาพอากาศ ดีหรือไม่ดีหรืออะไรยังไงคะให้ให้ให้เล่านิดนึงว่าช่วงนี้ช่วงช่วงประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ก็ ถ้าในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมานะคะ ก็คือเราจะมีการทำเป็นเหมือนฐานข้อมูลไว้นะคะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ในค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในแต่ละวันของจังหวัดอยุธยาของเรานะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือในช่วงย้อนหลังเจ็ดวันที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
ฝุ่นของเรานะคะ ก็จะอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็คือจะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะก็คือจะเป็นช่วงในสีส้มนะคะ
อ๋อ แสดงว่าเจ็ดวันที่ผ่านมานี่คือ่ค่อนข้างอันตราย
ก็อาจ ใช ใช่ค่ะ ก็คือจะอยู่ในช่วงสีส้มนะคะ จะอยู่ในช่วงที่ประมาณ ห้าสิบสองถึงห้าสิบหก นะคะ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ
อื
ใช่ค่ะ
มค่ะแสดงว่าเจ็ดวันที่ผ่านมานี้อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างอันตรายนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
ค่อนค่อนข้างที่จะเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อค่อนข้างที่จะเริ่มมีผลกระทบอ่านิดนึงนะคะถ้าเกิดแบบว่าพีคมากๆอันตรายมากสุดนี่คือต้องประมาณเท่าไหร่นะคะ
เก้าสิบเอ็ด ขึ้นไปค่ะ ก็คือจะเริ่มมีแบบมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วอะค่ะ
อ๋อเก้าสิบเอ็ดขึ้นไป ค่อนข้างมากเลยอ่าแสดงว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองนะคะค่า
ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นี่จะอยู่ในช่วง สีส้ม
ใช่ค่ะ สีส้ม
ก็คือว่าเริ่มมีผลกระทบและ
มีผลกระทบต่อสุขภาพ
อ่าเริ่มมีผลกระทบแล้วก็คือว่าต้องเฝ้าระวังและต้องช่วยกันแล้วนะคะแล้วทีนี้ค่าสีส้มดูแลตัวเองยังไงนะทวนให้ท่านผู้ชมฟังอีกทีนึง
ใช่ค่ะ ก็คือ ถ้าเป็นค่าสีส้มนะคะ ของตอนนี้นะคะ คืออยากให้ในจังหวัดอยุธยาของเรานะคะ ก็คือเราจะต้องช่วยกันเฝ้าระวังนะคะ ในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม เพราะว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ การป้องกันนะคะสำหรับคำแนะนำของประชาชนก็คือเราจะต้องเฝ้าระวังสุขภาพนะคะ ถ้าเรามีอาการเบื้องต้น เช่นไอนะคะ หายใจลำบาก ระคายเคืองตานะคะ ก็ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ
ค่ะ
หรือใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองนะคะ ก็คือการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะ
ใส่แว่นได้ไหมใส่แว่นด้วยได้ไหมเกี่ยวไหม
ใส่แว่นด้วยไม่ ไม่เกี่ยวนะ
ใส่แว่นได้ไหมคะ
แล้วก็ถ้าเกิดหากมีความจำเป็นนะคะ ถ้ามีอาการทางสุขภาพก็คือเช่นไอหายใจลำบากนะคะ ตาอักเสบแน่นหน้าอกนะคะ
ค่ะ
หรือว่าปวดศีรษะนะคะ หัวใจเต้นไม่ปกติ เต้นแรงผิดปกติ หรือว่าเต้นช้าผิดปกตินะคะ
ค่ะ
มีอาการคลื่นไส้อ่อนเพลียนะคะ ก็คือควรรีบไปปรึกษาแพทย์ทันทีค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ดูแลสภาพอากาศเราค่อนข้างจะมีผลกระทบแล้วนะคะ ก็ต้องเฝ้าระวังนิดนึง แสดงว่าเอ่อทั้งจังหวัดทั้ง สิบหก อำเภอ
ใช่
สภาพอากาศแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไหมคะ
ใน สิบหก อำเภอนะคะ ก็คือถ้าถ้าเราใช้แอปตัวนี้นะคะ แอร์ โฟร์ ไทยนะคะ สิบหก อำเภอผลจะมีที่ตำที่แค่
ที่ในเมืองอ๋อ
ตำบลใช่ค่ะตำบลประตูชัย เราอยู่เสนาใช่ค่ะ
ตำบลประตู
เราก็สามารถวัดได้ที่ตำบลประตูชัยเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อแสดงว่าเราหยุดยึด
เพราะว่าสถานีของอยุธยาของเราจะอยู่ที่ตรงนี้
อ๋อแสดงว่าเราหยุดยึดตรงนี้ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้โชว์หน่อยได้ไหม วันนี้วันนี้สภาพอากาศเป็นยังไงคะ
วันนี้สภาพอากาศของเรานะคะ ก็คือจะเป็น ห้าสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ใช่ค่ะ
เช้าเช้าวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะเช้าวันนี้ตอนก็คือตอนที่หนูวัดนะคะ
อ๋อ
ก็คือจะต้องบอกก่อนว่าการวัดของของของทางกลุ่มงานอนามัยสิ่งแวดล้อมนะคะ จะวัดในช่วง
ค่ะ
หกโมงเช้าของทุกวันนะคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีการอัปเดตเข้าไปในกลุ่มในเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ในภาพเขตนะคะ ว่าแต่ละจังหวัดในของเขตของเรานะคะ มีค่าฝุ่นอย่างไรบ้างค่ะ
อืม แล้วทีนี้ท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นเราสามารถไปหาข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ไหนคะ แนะนำผู้ชมผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ถ้าในในเว็บไซต์ไหนใช่ไหมคะ
อ่า
ก็อาจจะเป็นในเรื่องของพิมพ์ไปเลยนะคะ ว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม ประจำวันที่นี้นี้นี้สมมุติประจำวันที่นี้ วันที่สองกุมภาใช่ค่ะ
วันที่วันนี้อ่าค่ะ
เขาก็จะบอกมาเลยนะคะ ว่ามีค่าฝุ่น พี เอ็ม เท่าไหร่ แล้วก็การป้องกันตนเองต้องทำยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะแสดงว่าเรา search ใน Google ได้เลย ก็จะมีเว็บไซต์หลายๆ
ได้เลยค่ะ
เว็บไซต์ที่ให้เราหาข้อมูลได้นะคะสำหรับพีเอ็ม
ใช่ค่ะ
สองจุดห้า นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ การสวมหน้ากากอนามัย ตอนนี้นะคะ เป็นอาวุธที่สำคัญมากๆนะคะ ก็ต้องเน้นย้ำกันนิดนึงนะคะ ไม่ต้องให้ใครมาบอกเนาะ เราต้องเริ่มต้นจากที่ตัวเราเองนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวเราเอง
ทุกอย่างก็จะปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ การสวมหน้ากากอนามัย ป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเดียวไม่พอนะคะ วันนี้ครอบคลุมไปถึง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ แล้วก็โรคระบบทางเดินหายใจอื่นๆได้ด้วยนะคะ มาทวนมาตรการกันนิดนึงนะคะ ย้ำกันบ่อยๆนะคะ ก็เริ่มจากสวมหน้ากาก
สวมหน้ากากทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะใช่
นะคะแล้วก็ อ่า แล้วก็อะไรอีกคะ
ก็คือถ้าเกิดว่า
ล้างมือ
ล้างมือก่อนทุกครั้งนะคะ ล้างมือหลัง
เราจะหยิบจับอะไร หรือว่าหลังจากหยิบจับอะไรที่ที่เราสัมผัสนะคะ
ก็ควรล้างมือ
สัมผัสร่วมด้วยกันนะคะ อย่างเช่นกดลิฟต์จับราวบันไดผลักประตูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไปได้ก็ล้างมือบ่อยๆ ถ้าไม่สะดวกในการล้างมือก็ใช้
เจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์แอลกอฮอล์ได้นะคะ
อ่า นะคะ อ่า สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ แล้วก็
พกเจล
อ่าแล้วก็อะไรคะเว้นระยะห่างนะคะ เหมือนอย่างเราอยู่ในห้องห้องอัดนะคะก็ต้องห่างกันนิดนึงนะคะแต่ด้วยเนื้อที่ครอบคลุมนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ เนื่องจากว่าการพูดคุยนะคะละอองฝอยละอองฝอยของของน้ำลายเรานะคะ ก็อาจจะกระเด็นหากันได้การสวมหน้ากากอนามัยก็ป้องกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆนะคะ เว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็ สแกนอุณหภูมินะคะให้ความร่วมมือนะคะ
ใช่
เวลาเราไปที่จุดไหนๆก็ตามนะคะ ไปใช้บริการห้างร้านค้านะคะ ก็ควรที่จะให้ความร่วมมือด้วยนะคะ วัดไข้ก่อนที่จะเข้าใช้บริการนะคะ ตามหน่วยงานราชการหรือที่ใดก็ตามนะคะ ก็ต้องให้ความร่วมมือด้วยนะคะ และที่สำคัญสุดท้ายนะคะ สแกนแอปพลิเคชัน
ไทยชนะค่ะ
อ่าไทยชนะไม่พอมีอะไรอีกคะ
หมอชนะค่ะ
อ่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากไม่มีสมาร์ทโฟนที่จะใช้สแกนแอปพลิเคชันทั้งสองอย่างนะคะ ก็สามารถที่จะลงทะเบียนอ่าจดได้
จดได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ในการใช้บริการต่างๆนะคะ ของห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าสะดวกซื้อหรือว่า สถานที่ราชการหน่วยงานใด ๆ ก็ตามนะคะ ก็ลงทะเบียนให้ด้วยนิดนึงนะคะ ให้ความร่วมมือกันนะคะ เพื่อที่จะได้สะดวกต่อการทำงานของของ หากเกิดพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็จะสะดวกอ๋อแล้วก็รวดเร็วในการควบคุมโรคค้นหาผู้ป่วยค้นหาสถานที่ต่างๆ ที่ผู้ป่วยได้เดินทางไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อาวุธที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่ครอบคลุมไปถึงโควิด ครอบคลุมไปถึงโรคระบบทางเดินหายใจ และก็ครอบคลุม พี เอ็ม สองจุดห้า นั่นก็คือ
หน้ากากอนามัยของเราเองนะคะ
อ่าหน้ากากอนามัยนั่นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ หน้ากากผ้าก็ช่วยป้องกันได้เช่นเดียวกันนะคะ หน้ากากอะไรก็ได้นะคะ ขอให้เป็นหน้ากากอนามัยที่ ถูกสุขลักษณะถูกต้องนะคะ แล้วก็สวมใส่อย่างถูกวิธีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มีหน้ากากอย่างเดียวไม่พอ แต่สวมใส่ไม่ถูกวิธีนะคะ เอามาไว้ใต้คางแบบนี้ได้ไหมคะน้องยุ้ย
ไม่ได้นะคะก็คือเราจะมีถ้าเกิดเราเอาไว้ใต้คางนะคะก็คือเหมือนเราจะมีสิ่งสะสมของแบคทีเรียอยู่ตรงนี้นะคะก็คือไม่ควรเอาไว้ใต้คาง
อ๋อเพราะฉะนั้นก็ต้องคุม
ปิดจมูกให้เรียบร้อย
อ่า อ่าคลุมจมูกนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คลุมปากให้มิดชิดนะคะ สวม ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ให้แน่นหนานะคะ ทีนี้ออกจากบ้านก็ปลอดภัยหายห่วงได้เลยนะคะ ทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า อยากจะฝากอะไรจะให้คุณผู้ชมทางบ้านบ้างคะในเรื่องการรักษาสุขภาพในช่วงนี้ค่ะ
ก็อยากฝากประชาชนทุกท่านนะคะก็คือในช่วงที่ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วงนี้นะคะก็คือช่วงที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพนะคะก็คืออยากให้ประชาชนนะคะถ้าเกิดหลีกเลี่ยงการ ทำกิจกรรมกลางแจ้งได้นะคะก็อยากให้หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะคะหรือว่าถ้าเป็นหน้ากากผ้านะคะกลับจากบ้านทุกครั้งนะคะอยากให้ทำความสะอาดหน้ากากผ้านะคะไม่ควรใช้ซ้ำค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้เราได้ความรู้ดีๆกับน้องยุ้ยมากๆเลยนะคะ ในเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า รู้จักแล้วว่าเป็นยังไง รู้วิธีการเช็คสภาพอากาศในแต่ละวันแล้วว่าดูยังไงนะ เข้าไปที่แอปพลิเคชันไหน หากไม่มีสมาร์ทโฟนก็ติดตามข่าวสารในทางใดบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้ระมัดระวังตนเองนะคะ ในการเอ่อ ออกมานอกบ้านนะคะทำกิจกรรมต่างๆนะคะ หากมี พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างมากนะคะ ควรจะปฏิบัติตนยังไง แต่ที่ง่ายๆสวมหน้ากากอนามัยเถอะค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ครอบคลุมครอบคลุม
ทุกอย่าง
ครอบคลุมทุกอย่างจริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วพบกับช่วงเวลาดีๆแบบนี้ได้ใหม่นะคะ กับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ทุกวันอังคารเวลา แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ต้องขอบคุณน้องยุ้ยมากๆนะคะ ที่มาให้ข้อมูล พี เอ็ม สองจุดห้า กับเรานะคะ ลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วครับ นี่คือเสียงจากรายการรอบรู้สู้โควิดเกาะติดเสียงตามสายจากกระทรวงสาธารณสุข โดยกรม